เดี yeah, okay. yeah. Yeah. ๋ยวเฮียถึงกินโจ๊กอีกรอบนึงเดี๋ยวออกไปซื้อใหม่ออกไปยังไม่ไปไปผลตรวจเห็นไหมล่ะมมวก็จะไปรอทีร้านหืมโทรศัพท์ก็เลยไม่เห็นป้าป้าเขาหลีกไหมไม่ไม่้ยเหนียวแกนก็เรื่องเหนียวแต่ยังต้องเอาผู้นี้ผู้พยาบาลเหลี่ยงคนดีอันนะให้น้องเล่นนะนะเอือ rất mẹ <laughs> <laughs> nó bé mẹ nó mình mẹ nó <laughs> อันเอาใส่ยังข้างหลังมากระดาษใส่ข้างหลังเสื้อสิขาดอันขาดน้อยๆยังไม่ดีกุ้งทั้งดาวเลทั้งสวัสดีค่ะอี้เลยอี้สวัสดีค่ะคุปเป้หายดีแล้วค่ะสวัสดีสวัสดีสวันนั้นสวัสดีครับอี้เร็วอ่ะหันหน้ามาหันหน้ามา สวัสดีครับไอ้ยี่เ็วไอ้ยีย่เตียสวัสดีครับน้องคูปเป้หายดีแล้วครับมาม่าถูกหวยหนึ่งร้อยบาทครับมาม่าถูกจับเอ้าถูกจับ <laughs> ไหน <laughs> อะไรมีอะไรลูกมีอะไรหนูอยากกินอะไรอื้มันเห็นเขาเห็นกาฟแฟเหรอก,กินไม่ได้ลูกกินไม่ได้ ตัดแพ้อ๋อมนจะไดนนอนมันจะโดนนกระท่ายสะกระยสิแล้วแล้วเดี๋ยวจังหน่อยก็ส่งไปหอีเบิ้นเนาะอุ้ยงไปอีกแล้วฮะ่งไปอีกเนาะเอายังงไปเนะ